สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง ชัย มวลชนด้วยนะครับ EP นี้จะนำเสนอแนวทางของใบเลียงเบอร์ม้าสีหมอกคูณ2นะครับงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2567
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับใบนี้จะเป็นใบตรวจม่วงนะครับเป็น เลขเด็ดขาดนะครับให้1กับ5ส่วน มุมแมลงนะครับให้974มา โกโต้รุ่งนะครับให้3กับ6เด่น3ครับ ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับให้เด่น4เหนือใต้เด่น5 4047 5459ไปตรวจเขียวนะครับ ดวงเศรษฐีจะให้เด่น4ส่วนตรงเป้าจะให้เด่น7ครับ ใบต่อไปนะครับเป็นมั่นใจอีกแล้วครับ เหนือ4ใต้8 04 54 94 84 87ต่อไปครับเป็นเซียนเจ้ามือนะครับให้เหนือ7ใต้8 6 4 7 0 7 4 7 8 1 8 4คนรวยโชคนะครับเหนือให้2กับ5ส่วนใต้ให้4กับ9มาครับ ใบต่อไปครับเป็นม้านำโชคนะครับให้เหนือ5กับ8 51 54 81 84ใต้นะครับให้4กับ7มา04 84 07 87ใบต่อไปครับเป็นกระต่ายขาวนะครับ ให้เหนือ5ใต้2 50 52 54 59 02 12และ72ครูผู้เฒ่านำโชคนะครับให้เหนือ1ใต้5 21 41 81 05 95 16ต่อไปนะครับเป็นรวยระเบิดครับให้เด่น เหนือ3ใต้8 43 73 81 86เลขทรงพลังเด่น3ครับ31 35และ38 ต่อไปเป็นชัวร์เบอร์จริงครับ เด่น เหนือ 7 ใต้ 8 17 67 84 86 ยอดภูตะนะครับ เหนือ 5 ใต้ 1 51 56 57 21 61 81 สิงห์ทองคำนะครับ เหนือ 5 ใต้ 6 50 56 59 61 65 68 หมูเซียนนะครับ เด่น 4 เหนือใต้ 40 43 45 46 47 49 โชครวยนะครับ เหนือใต้ให้เด่น 1 16 19 พระเอกตัวจริงครับ เหนือ 8 ใต้ 5 81 85 87 51 56 57 รับล้วงลึก เหนือ 5 ใต้ 8 51 56 57 28 48 68 โชว์เลขเด็ดเหนือ 4 ใต้ 7 41 46 48 71 74 79 ซับในซอง เหนือ 5 ใต้ 3 51 56 31 35 สายฟ้าผ่า เหนือ 1 ใต้ 5 21 61 81 91 50 57 54 59 กระต่ายทอง เหนือ 5 ใต้ 0 51 56 356 40 และ 80 รวยตัวเดียวเหนือเด่น 2 ลูกบอล เหนือให้ 4 กับ 7 มา 43 47 43 73 46 76 ใต้ให้ 5 กับ 9 มา 15 65 19 69 เลขแม่นชัวร์เหนือ 4 ใต้ 7 71 75 41 48 ม้าวิ่งเหนือ 5 ใต้ 7 05 65 3 6 5 72 78 ส่องเลขเหนือ 5 ใต้ 3 52 54 59 50 13 43 63 83 ลุงดำหนวดแดงให้เหนือ 8 ใต้ 4 80 85 87 04 14 54 ทีมงานอาจารย์ม้าทองคำนำโชค ให้ 5 กับ 8 ชี้ขาดจะเป็น 8 81 84 กล้าท้าพิสูจน์ให้เหนือใต้เด่น 1 31 61 81 91 โชค 431 โชคคูณทวี เหนือ 5 ใต้ 1 35 65 95 12 15 18 ซุปเปอร์แมนเหนือ 8 ใต้ 4 82 85 985 14 54 แปะกง เหนือ 6 ใต้ 1 62 65 21 81 และ 362 965 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยสำหรับใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับ